อันนี้อยากถามรายได้ตอนเป็นนักแสดงกับรายได้ตอนที่เป็น
เร็วว่า
พี อาร์
ประมาณสิบเท่าแล้วกันสิบเท่าแล้วกันสิบเท่าแล้วกัน
สิบเท่า
สิบสิบเท่าของการเป็นนักแสดง
ทุกคนสิบเท่า เสียงเหินเลยนะตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ
พอแล้ว
ไหว อีกนิดนึงจะเป็นแบบบ้านหมอผี
ตอนนี้คือกลิ่นนี่อบอวนไปหมดเลยทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวในช่อง prawfar_kk
เย้ แล้วก็อยู่กับแพท pimpatty ด้วยนะคะ โอเคก่อนอื่นต้องกดอะไรนะ
ใช่แล้ว
กดต้อง
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
คลิปนี้เราก็มาเป็นแขกรับเชิญให้คุณพราวฟ้านะคะทุกคน
ใช่หลายๆคนอะไม่เคยเห็นว่าเอ้ยพราวแบบรู้จักกับแพทยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ความจริงเนี่ยเรารู้จักกันมาแบบมากกว่าสิบปีแล้วตั้งแต่พราวอายุสิบหกเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทท่านหนึ่ง แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปไหนมา
ไหนในการใช
ไหนด้วยกันช่วงนี้ก็ยังสนิทกันอยู่เหมือนเดิมวันนี้ก็อยากจะมาหาเพื่อนเพื่ออัปเดตเรื่องราวต่างๆในชีวิตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะทุกคน
่ อืม ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืม sub ช่องแพทด้วยนะคะ pimpatty นะคะ เป็นช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะคะ follow อนอยนิดก็รบกวนช่วย sub กันด้วยนะคะโอเค
อยากจะบอกว่าแพทเนี่ยเป็นคนแรกที่จุดประกายให้พราวทำ YouTube เลยทุกคน ตอนแรกพราวไม่ได้มีความคิดว่าไปเที่ยวจะต้องโหพกแบกสิ่งของไปเยอะมาก คือแพทคือทุ่มเทในการทำคอนเทนต์มาก
อืม
กล้องนางใหญ่แบบ
ใช่ ใหญ่มาก
ใหญ่มากแล้วหนักมาก แล้วถ่ายนะ
แล้วก็
เวลาถ่ายนะทุกคน step ของนางเลยก็คือหนึ่งรูป เสร็จแล้วก็
อ่า
ไอ จี เสร็จแล้วก็มีวิดีโอเพื่ออัพลง
อ่า
YouTube
แล้วก็มี story อีก คือมีกล้องสองตัว แล้วก็มีโทรศัพท์ที่ต้องถ่ายก็คือวุ่นวายมาก มีช่วงหนึ่งที่เราไปเที่ยวไหนกัน ช่วงหนึ่งที่ไปเที่ยวสเปนอะปารีส
ที่เราไป Red Light อะ Red Light อยู่ที่ไหน
อัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัม
คือเราไม่ต้องพกกล้องไป คือแพทอะพกกล้องพกอะไรถ่ายเองทุกอย่างให้นาง
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าไปกับแพทคือรูปนั้นน่ะ คลิปนั้นพาจะรูปสวยมากแล้วก็คุมโทนเป็นพิเศษทุกคนเพราะว่า
ใช่ อืมถูกต้อง
นอกจากถ่ายให้แล้วเนี่ยยังตัดต่อให้พราวด้วย แล้วก็แบบแต่งสี
แต่งรูปแต่งอะไรทุกอย่าง
นางเป็นปรมาจารย์ในด้านการแต่งสีทุกคนถ้าไปดู ไอ จี แพทนะคือแบบคุมโทนขั้นสุดอะไม่มีแบบว่าหลุดเลยอะทำได้อย่างไร
จะบอกว่าเหนื่อยมาก ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก ก็วันนี้นางก็บอกว่าเออเดี๋ยววันนี้จะถ่ายแพทแล้วก็ไม่ได้บีบเลยด้วยนะว่าเออจะถ่ายอะไรอะไรไงก็เออโอเค
เดี๋ยวมันไม่เรียวไงเดี๋ยวเตรียมคำตอบมาล่วงหน้าอย่างเงี้ยทุกคนแล้วตอนนี้อัปเดตหน่อยค่ะว่าทำไมไม่เห็นพี่แพตตี้ในช่องละครเลยเลิกถ่ายละครแล้วเหรอคะไม่เป็นนักแสดงแล้วเหรอคะช่วงนี้
เออเดี๋ยวไม่เรียว อืม โอเค จริงๆวันนี้คือคอนเทนต์คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ก็
ซ้อมตอบเหมือนแบบตอบแบบมงนำมงนางงามอะ
ก็ไม่ได้เล่นละครแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนหมดสัญญาจากช่องเจ็ดประมาณน่าจะปีกว่าเกือบสองปี แต่ว่าตอนออกก็มีไปเล่นแบบช่องเอเอช่องอะไรอย่างเงี้ยบ้าง แต่ก็ ไม่ได้จริงจังอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนตอนนี้ก็มาทำธุรกิจของตัวเองซะส่วนใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลา
อืม แล้วทุกวันนี้ทำอะไรอยู่คะ ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยปังปุริเย่มาก คุณดีลงานกับทั้งซุปตาร์ influencer ยูทูบเบอร์
คุณพราวฟ้าค่ะซุปตา
ทุกสิ่งอ่านคุณเป็นคนดีลงาน
เออ
คุณทำได้อย่างไรไหนเล่าที่มาความเป็นไปสิคะ
คุณ ก็จริงๆตอนนี้ก็ทำบริษัทเอเจนซี่ค่ะก็ทำบริษัทชื่อ pimpatty พี อาร์ นะคะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้นะคะสามารถ
<laughs> ติดต่องานมาได้ค่ะ
ติดต่องานมาได้นะคะก็เราก็จะทำเกี่ยวกับ พี อาร์ influencer ดาราเซเลบริตี้ทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้ก็คือทำเกี่ยวกับ production ด้วยทำแบบโฆษณาออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมหมายถึงว่าลูกค้าสามารถจ้างแล้วเราก็ไป create อะไรของเราได้หมด
ใช่แล้วก็จะคิดคอนเทนต์ให้แล้วก็ถ่าย production ให้แต่ว่า production ของเราก็จะมีหลายราคาเลยก็เริ่มเป็นแบบ scope เล็ก scope ใหญ่ scope กลางก็คือมีหมดบางทีลูกค้าแบบมีแบรนด์มาใหม่เลยแบบไม่รู้จะต้องทำอะไรบ้างก็คือมาปรึกษาได้
ต้องมีขั้นต่ำใน budget
เดี๋ยวโทรมาดีกว่า <laughs> โทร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 มาดีกว่า
<laughs> พอมาคุยได้ก็คือไม่เกี่ยงงาน
ใช่ ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจน
อะไรก็ได้หมด แล้วทำไมอยู่ดีๆ ไปไปมามาจากนักแสดงถึงกลายมาเป็นแบบบริษัท พี อาร์ ได้ อันเนี้ยน่าสนใจนะ เพราะว่าน้อยคนมากที่จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงแบบมาทำอาชีพนี้ได้อะไรเงี้ย
ก็คือเริ่มต้นเลยอ่ะรู้จัก The Clinic ไหมคะที่พี่อ้ำพัชราภาเป็นพรีเซนเตอร์
รู้จักสิคะแม่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่แม่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ
บิลบอร์ดทั่วประเทศ
The Clinic เนี่ยก็คือแพทอะทำงานที่นี่เป็น พี อาร์ เหมือนกันตั้งแต่แบบอยู่เรียนปีถ้าจำไม่ผิดปีสามที่ที่เป็นเจ้าของอะค่ะเป็นคุณหมอเขาก็รู้จักเราแล้วเราเขาก็เห็นว่าเอ้ยเราก็เล่นละครละครชวนสามารถชวนแบบคนมาได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนนี้ก็ทำงานได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว
โอ้
เริ่มจากที่นั่นเหมือนทำมาเรื่อยๆมันก็เขาเรียกอะไรอะ
รู้จักคนเยอะขึ้น
รู้จักคนเยอะขึ้นก็
แบบอาชีพนี้เหมือนต้องเป็นการไปดิวกับนักแสดงอ่ะ influencer ต่างๆทำให้เรามี
ใช่
connection เยอะขึ้น แล้วก็แบบเอาไป่ต่อยอดหางานอื่นๆอย่างนี้ปะ
ใช ใช่ก็เหมือนเราก็เป็น influencer เองด้วยในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยพอมีลูกค้ามาติดต่อเราเราก็เริ่มแบบเอ้ยเราทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยจนหลังๆเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงต้องทำจริงจังแล้วแหละเปิดบริษัทอะไรเงี้ย
เปิดบริษัทเลย แล้วตอนนี้ก็คือลูกค้าเยอะมาก อันนี้ก็คือ congratulation กับเพื่อนด้วยกับอาชีพนี้คือสุดปังแล้วก็คุยคุยงานรู้เรื่องดีลงานแบบดีมากๆ
อืมโอ้ยไม่
แล้วก็จ่ายเงินตรงด้วยนะทุกคน
แรกๆที่นางทำ YouTube นางก็มาถามแพทเราควรคิดราคาเท่าไหร่แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปให้พิมพ์ไปให้
ใช่แอบถามแอบถามแอบถามราคาแบบท่านอื่นเขาคิดยังไงอ่ะอยากรู้ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยเพื่อนช่วยแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็คือความยากง่ายอ่ะมันยากง่ายยังไงสมมติเราจะไปดิวแบบดาราเบอร์ใหญ่กับแบบทั่วไปอะไรเงี้ยมีความแบบลำบากใจในการคุยอะไรยังไงไหมมี
ทำตลอดใช่ ไม่เออ อืม
trick เคล็ดลับอะไรมาบอกแบบคนดูไหมว่าแบบดิวยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ
ดิวแบบแบบจริงใจแล้วก็ซื่อตรงดีที่สุดก็ค่อนข้างเคลียร์ชัดอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันแต่งานทุกงานก็เหนื่อยอะค่ะเอออย่างงานของแพทอย่างเงี้ยมันอาจจะเหนื่อยในเรื่องของไม่ได้เหนื่อยแรงมากอาจจะเหนื่อยแบบเหนื่อยใจอะแบบ
<laughs> เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยใจ
ไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีท้อไหม
โอ้โหโอ้โห เพราะแบบลูกค้าอยากได้แบบนึงแต่ลูกค้าบีบมาผิดอย่างเงี้ย
อืม
เราจะต้องทำพูดยังไงให้ เค โอ แอล รู้สึกว่าแบบสิ่งที่ เค โอ แอล ทำอ่ะมันผิดแต่จริงๆเขาทำถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนเราบีบพาวไม่เคลียร์เองแล้วพาวอ่ะถ่ายคลิปมาผิดอย่างเงี้ย
อ่า ต้องกลายเป็นว่า influencer เขาต้องไปถ่ายแก้ ถูกป่ะ
ใช่แล้วเราจะต้องพูดยังไงให้พาวยอมถ่ายแก้อะไรเงี้ยคือมันก็แบบเหมือนคนกลางเราก็ต้องแบบช่วยประนีประนอมบางทีก็ต้องแบบ
อ่า
let it go ก็แบบเออมันไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สองปีที่ผ่านมาที่มีโควิดอะงานเนี้ยกระทบไหม
ไม่เลยศูนย์คือช่วงโควิดอะแพทงานแบบ
อืม เยอะขึ้นไหม
เยอะขึ้นแบบเยอะขึ้นเลย
เพราะว่าหลายคนช่วงโควิดอะเขาก็จะบอกว่าเขามีผลกระทบจังเลย งานเขาก็ทำไม่ได้
อืม
อยากจะบอกกับทุกคนว่ามันมีทางออกเสมอ มันมีหลากหลายอาชีพที่ทุกคนสามารถหามาทำได้ในช่วงที่โควิด
ขายของอะไรเงี้ย
กำลังระบาดอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นงานที่แพททำอะก็ไม่มีผลกระทบเลยใช่ไหม
อืมใช่โควิดก็อาจจะมีผลในเรื่องของการแบบอย่างงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแพทไม่มีเลยนะปกติมันจะมีการเชิญแขกไปแบบ visit store หรือไปอีเวนต์เงี้ยคือศูนย์เลยใช่แต่ลูกค้าเขาก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบส่งของมาที่บ้านบ้างหรือทำแบบรีวิวเลยอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบ
อืมไปถ่ายรูปใดๆอะไรเงี้ย อันนี้อยากถามมาถึงจุดนี้แล้วว่าเพราะว่างานแพทเป็นงานที่น่าสนใจเพราะอยากรู้ว่ารายได้ตอนเป็นนักแสดงกับรายได้ตอนที่เป็น
เลยว่า
พี อาร์ รายได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
คูณสมมุติแบบประมาณสิบเท่าแล้วกันสิบเท่าแล้วกันสิบเท่าแล้วกัน
สิบเท่าทุกคนสิบเท่าเสียงเหินเลยนะตอนนี้
สิบสิบเท่าของการเป็นนักแสดง มันได้มากกว่าอันนั้นอ่ะคือก็เยอะ
คือความเจ้าของไงมันเป็นเจ้าข่องมันเหมือนได้ทำแบบกับตัวเองมีเออเขาเรียกอะไรสามารถคิดตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะว่าการทำงานในกองถ่ายเราจะต้องพึ่งพาคนเยอะแยะมากมายเหมือนเป็นการทำงานเป็นหมู่คณะมันจะมาเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้แต่พอมาทำงานตัวเองอ่ะมีความรู้สึกเป็นยังไงสบายใจขึ้นไหมหรือว่า
ใช ใช่ อืม ถูกต้อง ใช่ มันเหนื่อยคนละแบบอันนั้นอะเราแค่แบบไปไปหน้ากองแล้วก็พูดบทพูดบทพูดบทคือเหมือนมันมีทุกอย่างมาเสิร์ฟให้เราอยู่แล้วมีบทให้ทำมีอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยเราต้องแบบบริหารทุกอย่างเองมันก็เหนื่อยคนละแบบแต่คือมีคนอะมาทักแพทใน direct เยอะมากพาวว่าแบบพี่แพททำไมถึงเลิกเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแพท
อืมใช่เพราะเราก็สงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆอ้าวแพทหายไปเลย
หนูอยากเป็น เออทำไมไม่เล่นคะอะไรอย่างเงี้ยน้องแบบจริงๆอ่ะมันมีอีกงานอีกหลายหลายงานมากๆเลยที่ทำรายได้หรือคือเขาเรียกอะไรแบบคือถ้าเกิดในในเรื่องของรายได้ทำรายได้มากกว่าการเป็นนักแสดงอ่ะก็มีคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปไปยึดติดกับสิ่งตรงนั้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยจริงๆก็คือไม่ได้แบบเยอะมากค่ะก็แค่
อืม สรรพากรไม่ต้องเข้านะคะเพราะเขาจ่ายภาษีครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ
ไม่รู้เป็นคนไม่รู้ทำงานแล้วไม่รู้เงินเลยค่ะว่าเท่าไหร่จริงๆ
อันนั้นนั่นนั่น รายได้ต้องต้องเยอะเขาบอกว่าเยอะขึ้นเป็นสิบเท่ามันก็คือต้องเยอะประมาณหนึ่งอะอยากรู้ว่าขั้นตอน ที่ต้องทำอ่ะ
ขั้นตอนหนึ่ง
ทำตั้งแต่อะไรบ้าง
อ่ะ อย่างแรกคือรับบีฟกับลูกค้ารับคุยกับลูกค้ารับบีฟลูกค้ารับบีฟเสร็จทำ list สมมติว่าโปรเจกต์เนี้ยต้องการ สองร้อย คน ฉันต้องนำเสนอ list ประมาณ สี่ร้อย คน
สองร้อยคน
ไปหา influ สี่ร้อย คนนะคะ บางโปรเจกต์เคยมีเยอะสุดคือ influ สี่ร้อย คน ต้องหา influ ประมาณพันคน
What?
ใช่แล้วก็สี่ร้อย
หรอ
คนทุกคนแพทคุยเองทุกคน
คุณพระ
ใช่สมมติคุยเองเสร็จปุ๊บ สะดวกไหมคะ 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 สะดวกเก็บที่อยู่ทำไฟล์ลง Excel ที่อยู่ของ สี่ร้อย คน สี่ร้อย คนเสร็จแพ็คของของส่งมาส่งที่บ้าน
เราเราเป็นหัว เราเราจะมีอะไรแนะนำกับคุณผู้ชมไหมคะว่าแบบอาชีพนี้ดีอย่างไร
ไม่คือจริงๆเราเรารู้สึกว่างานของเรามันก็คือมันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเลยอะพูดจริงๆ เพราะว่ามันหนึ่งอาจจะต้องมี connection ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยสองก็คืออาจจะต้องเข้าใจแล้วก็ทำงานในตรงเนี้ยแบบกว้างๆแล้วแล้วยิ่งเราเป็น influ เองเนี้ยเราก็จะแบบเข้าใจแบบการเอาใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนอื่นอย่างเงี้ยแพทว่าถ้าอยากแบบมีรายได้หรืออยากแบบทำตรงนี้นะคะ
อืมอันนี้คือ
เริ่มต้นจากตัวเองเลย เหมือนที่แพทแนะนำพาว่าพาวต้องทำช่อง YouTube นะ หาตังค์ได้ค่ะ
ใช่
อย่างเงี้ย
ตอนแรกพาก็ไม่เชื่อว่า YouTube อะไรวะต้องมานั่ง่ถ่ายทุกครั้งที่เราไปกินข้าวทุกครั้งที่เราไปเที่ยวเราต้องมาถือกล้องถ่ายพาวไม่เข้าใจสิ่งนี้แต่ตอนนี้แบบเข้าใจแล้วว่าพาวลงคลิปบ่อยกว่าแพทอีกตอนนี้
ใช ใช่นางไม่ทำอืม ใช่ ใช่ คือเราก็เลยแบบเวลาเจอเพื่อนปุ๊บอะเราก็จะแบบ อืม เธอคนนี้ชอบเต้นนะ เธอทำคลิปเต้นดิ อะไรอย่างเงี้ย คือก็จะแบบชวนเขาอะให้แบบเออลองถ่ายนะ
อืม
อีกคนนึงชอบทำอาหารก็จะแบบเออถ่ายดีทำอาหารหรือแบบทำคอนเทนต์อาหารแล้วว่าอีกวันทำสักพักหนึ่งอะมันจะแบบมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนใช่
ใช่ตอนแรกๆมันอาจจะยากหน่อยแต่ว่าถ้าเราทำติดต่อกันอย่างต่อเนื่องอ่ะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองมันจะค่อยๆมีคนเข้ามากด
อืม
sub หรือว่า support พูดคุยกับเราคอมเมนต์กับเรามันจะค่อยๆเข้ามาทุกคนอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ต้องแบบว่ามีหวังค่ะทุกคน
อืม เหมือนตอนเนี้ยสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าใช่ไหมคะ อยากเป็น beauty blogger อย่างเงี้ย คือทุกคนพูดว่า beauty blogger แบบเยอะมากเลย คลิปแต่งหน้าเยอะมากเลย แต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าเนี่ยอย่างแพทที่เป็น พี อาร์ แพทต้องการหา influencer หรือ beauty blogger หน้าใหม่แบบอีกเยอะแยะมากมาย
เผื่อนะคะทุกคนทางบ้านดูอยู่แล้วอยากจะเป็น influencer แต่การที่จะเป็น influencer ที่ดีที่พิมแพตตี้ พี อาร์ จะมาจ้างเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
อ่ะสมมติคนที่อยากเริ่มเป็น influencer อยากเป็นบล็อกเกอร์นะคะ
อืม
แนะนำก็คือต้องค้นพบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตัวเองอะชอบอะไร แต่บางทีเราอาจจะชอบหลายอย่าง เราอาจจะทำทุกอย่างที่เราชอบก่อนก็ได้ สมมุติถ้าคนนึงแบบชอบแต่งหน้า เริ่มเลยค่ะ แต่งหน้าลง Instagram แต่งหน้าลง YouTube ทำคลิปอะไรต่างๆ เราอยากได้ influencer แบบเยอะมากๆ คืออยากได้คนที่หน้าใหม่เยอะๆมากเลย
ไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาก่อน
ใช่ แบบไม่ต้องจำเป็นต้องมี follow เยอะ เอางี้คนที่ follow แบบ ห้าพัน แพทก็มีจ้างอะ แพทก็มีส่งของให้
อืม ก็คือโปรไฟล์เราเหมือนเหมือนเป็นพอร์ตงานอะเนาะเออ
ใช่เป็นพอร์ตงาน เอาง่ายเมื่อก่อนอะทุกคนต้องส่งเรซูเม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็แบบเปิด ไอ จี เปิด Facebook ดูแล้วว่าเรามีไลฟ์สไตล์ยังไง
อืม ใช
เออเข้ากับงานเขาหรือเปล่า
เผื่อลูกค้าแบบ request สมมุติอยากได้prawfar_kk ค่ะ เขาก็จะถ่ายดูแล้วprawfar_kk ชอบทำอะไรบ้าง
ใช่ เริ่มได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้อยากทำอะไรก็เริ่มทำเลย คือเดี๋ยวมันไม่ทัน เราต้องเริ่มทำเลย
ส่วนใหญ่อะเวลาดิวงานอันนี้ถามเป็นความรู้นะ ชอบคุยกับตัว influencer เองหรือว่าชอบคุยผ่านผู้จัดการ
อ่าจริงๆชอบทั้งสองแบบเลย influ ที่ตอบเร็วอะชอบมากๆ แต่คนไหนที่แบบตอบช้าๆหน่อยก็จะแบบรู้สึกว่าเออมันบางทีเราอาจจะต้องการคำตอบในเร็ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
สมมุติงานจะจ้างอีกสามวันนี้แล้วงานเร่งรีบด่วน แต่ว่าเขายังไม่ตอบก็คืออด
ใช่ ก็คืออดไปเลยอะไรเงี้ยก็คือชอบคนชอบคุยคนที่ตอบเร็วๆผู้จัดการก็ชอบเหมือนกันผู้จัดการก็จะมีผู้จัดการที่น่ารักอะไรเงี้ยก็คือตอบเร็วตอบชัดเจนก็มีเยอะแยะอะไรเงี้ยบางคนก็แบบเออคุยยากก็ก็เหนื่อยอะไรเงี้ยเออคุยยากก็เหนื่อยไปอะไรเงี้ยนั่นแหละตอนนี้คือตลาดมันค่อนข้างเยอะค่ะ
อืม <laughs>
influencer หรือ เค โอ แอล อ่ะเกิดมาใหม่บ่อยมากเพราะฉะนั้นก็ต้องขยันทำคอนเทนต์นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ จบไปแล้วเรื่องการทำงาน ฉันมาถามเรื่องชีวิตส่วนตัวบ้างดีกว่า ตอนนี้คุณแพตตี้ได้แต่งงานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
มี plan อะไรยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกว่าผู้หญิงเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตอยากใส่ชุดแต่งงานสวยๆก็เลยกะจะจัดก่อนมีน้องเพราะว่าถ้ามีน้องแล้วกลัวหุ่นไม่กลับมาคืนรูปร่างตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาเรื่องการเรื่องสุขภาพมากๆแบบ
อืม <laughs> ทำไมอ่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอมากคือแพทเป็นคนไม่ไม่ออกกำลังกายทุกคนมันแย่มากๆนะคะ <laughs> routine แพทนะคือตื่นมาปุ๊บอะก็จะแบบมานั่งหน้าคอมอยู่บ้านนี่แหละนั่งหน้าคอมแล้วก็นั่งกดอย่างเงี้ยถึงถึงสามทุ่มทุกวันคือ
อืม เป็นออฟฟิศซินโดรมไหม
ใช่แบบปวดคออะไรอย่างเงี้ยสั่ง
อ่า
Grab มากิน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 เดือนนึงอะเอาง่ายๆแบบถ้าสมมติบัตรเครดิตหกหมื่นอะ Grab ประมาณห้าหมื่นอะ
บ้าบอ
จริงๆมีเดือนนึงสี่หมื่นอะ Grab อะ
ค่ากินข้าวเหรอ
จริงเดี๋ยวให้ดูเลย
คุณพระ
Grab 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 อย่างเดียวจริงๆเดี๋ยวโชว์ให้ดูผู้หญิงสมัยนี้เนาะมีน้องกันหุ่นแซ่บๆกันทั้งนั้นเลย
เพื่อนพาวงงมากคลอดมาสองเดือนผอมเหมือนตอนไม่ได้ท้อง
ใช
เห่มือนไม่เคยท้องมาก่อน
ใช่แต่เรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเราก็เลยแบบโอเคงั้นขอจัดจัดงานก่อนเล็กๆใส่ชุดแต่งงานสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมีน้อง
อืม
เพราะว่าตอนนั้นอาจจะไม่คืนร่างแล้ว
<laughs>
คืนเถอะ คือเด้อ
คืนเธอะ
เออเออ
อ่ารอดูนะคะ คุณแพตตี้เวอร์ชันหุ่น
อ่า
slender ด้วยนะคะ โอเค
อืม
วันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าใครอยากเห็นแพตตี้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรอีก หรืออยากให้มาเล่า โอ้ยฉันเห็นฉันเห็นทั้งกรุน้ำหอมของเธอ
ไป
และฉันเห็นทั้งกรุสกินแคร์ของเธอใครอยากเห็นพาวทำคลิปกับแพท
อ่า อ่า
เปิดกรุน้ำหอมหรือว่าสกินแคร์อีกก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวพาวจะมาทำให้ใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะคะพาวก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องprawfar_kk และก็ช่อง
pimpatty ค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ลังที่ไว้ส่งของแพ็คของต่างๆนะคะ
แพ็คของใช่
แล้วก็มีนี่อะไร quotation ต่างๆ
<laughs> ไม่อันนี้แบบใบส่งของว่าเขาส่งอะไรมาบ้างอะไร
อ่าไว้ส่งของ
ใช่
ถุงแบรนด์ต่างๆ